เรา ภิกษุ เราอันชื่อว่าสมณะ และ ได้สมัญญาสมญา ต่างๆได้ขนานนามจากพระพุทธองค์ว่า ผู้บวชมาในพุทธศาสนานี้ ได้ชื่อว่าภิกษุ ได้ชื่อว่าสมณะ ได้ชื่อว่าบรรพชิต ภิกษุสมณะบรรพชิต คือเพศ นักบวชประเภทที่สละซึ่งการครองเรือน การครองเรือนนี้ท่าน พุทธบริษัททั้งหลาย สาธุชนทุกท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายคงจะ เข้าใจ และบางคนก็พอที่จะเข้าใจคำว่า ผู้สละการครองเรือนนั้นหมายถึงอะไร แต่ก็ยังมีการทำหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ เป็น ผู้ทำหน้าที่ของชาวโลก แต่เป็นหน้าที่ทางด้านการ ประกาศธรรม กระพือสันติสุขให้กับโลก ดังเช่น พระมหาโพธิสัตว์ สิทธัตถราชโอรสสิทธัตถราชกุมาร ตอนที่พระองค์ยังอยู่ในฐานะเจ้าชาย พูดง่ายๆแบบชาวบ้านว่าคือยังเป็นฆราวาสอยู่ <coughs> ยังไม่ได้ออกบวช ยังไม่ได้เป็น สมณะยังไม่ได้เป็นภิกษุ ยังไม่ได้ชื่อเป็นบรรพชิตแต่อยู่ในฐานะ ผู้มีบารมีอันเต็มและพร้อมแล้ว ก็คือสิทธัตถราชกุมาร เราจะต้องมาให้ความหมาย คำว่าภิกษุ ภิกษุ แปลว่าผู้ขอ ในหลักคำว่าขอ มี สองนัยยะที่จะต้อง ชี้แจง หนึ่งขอเข้าไปขอ เพื่อ ขอบวชเป็นบรรพชิตเป็นสมณะเป็นภิกษุ หรือเขาขอเข้าอยู่ในพรหมจรรย์ในพุทธศาสนานี้ต่อสงฆ์ทั้งหลาย สงฆ์ทั้งหลายมีอุปัชฌาย์และคู่สวดกรรมวาจาจารย์อนุสาวนาจารย์และคณะสงฆ์ที่นั่งหัตถบาส ประกาศรับเข้าสู่ หัตถบาสเพื่อประกาศตนยกระดับของ กุลบุตรนั้นอุปสัมปทาเปกขะกุลบุตรนั้นขึ้นสู่สังวาสเดียวกันเสมอด้วยสังวาสแห่งภิกษุทั้งหลาย ก็ได้เป็นภิกษุ มีสิทธิเท่าเทียมเสมอกัน ในสังวาสนั้น แต่ยังมีข้อวัดปฏิบัติต่อกัน อีกระดับหนึ่งคือให้รู้จักอาวุโสภันเต คือพูดอีกอย่างหนึ่งคือให้รู้จักว่า ผู้น้อยผู้ใหญ่ ผู้น้อยก็ควรจะรู้จักสัมมาคารวะต่อผู้หลักผู้ใหญ่ แต่ศัพท์ในพุทธศาสนาว่าอาวุโสภันเตเนี่ย ภันเตเนี่ยหมายถึงผู้บวชก่อน อาวุโสนี่หมายถึงผู้บวชที่หลัง หรือภันเตเนี่ยหมายถึงว่าผู้มาก่อน อาวุโสเนี่ยหมายถึงผู้มาทีหลังภายหลัง ผู้มาคราวหลัง ให้มีข้อวัดปฏิบัติต่อกัน ใน ภาวะของสหธรรมิกบ้างคือบุคคลที่บวชด้วยกันพร้อมกัน เป็นสหธรรมิกต่อกัน แต่ผู้ที่บวชก่อนและได้ประพฤติปฏิบัติอบรมจิตตภาวนา ได้ยกระดับจิตขึ้นสู่พรหมจรรย์อันเป็นบรรพชิตเป็นสมณะ ได้อย่างสมบูรณ์และมีข้อวัดปฏิบัติ อันสมบูรณ์ ควรแก่การยกย่องและ ควรที่จะ เคารพกราบไหว้เป็นทักขิเนยบุคคล เป็นสุปฏิปันโนเป็นอุชุปฏิปันโนเป็นญายปฏิปันโนเป็นทักขิเนยบุคคล ผู้ที่มาคราวหลังอันเรียกว่าภิกษุ อาวุโส ควรจะให้ความเคารพและมีสัมมาคารวะต่อผู้บวชก่อนอันชื่อว่าภันเต นี่คืออีกขั้นตอนหนึ่งคือข้อวัดปฏิบัติของภิกษุ ในคำว่าผู้ขอ ผู้ขออีกนัยยะหนึ่งก็คือ อาศัยชาวบ้านเลี้ยง ดำรงชีวิตดำเนินชีวิต อาศัยชาวบ้านดำรงชีวิต หล่อเลี้ยง ในการเป็นอยู่ของชีวิต ให้เป็นอยู่ได้ในการปฏิบัติธรรม ภิกษุไม่ต้องมีการทำ ธุรกิจกิจการทำมาหากินทำมาค้าขายอันใด ให้ตั้งตนอยู่ในเส้นทางแห่งอริยมรรคอริยผลให้ตั้งตนอยู่ในหลักของมรรคผล มีสัมมาอาชีโวมีสัมมาอาชีวะเป็นต้นคือเลี้ยงชีพในทางที่ถูกต้องและเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์ ไม่หลอกลวงไม่โกหกหลอกลวง ไม่บิดเบือน ไม่ผิดเพี้ยนไปจากคำสอนของพุทธองค์ พระพุทธองค์สอนให้ บิณฑบาตเลี้ยงชีพ ก็ต้องบิณฑบาตเลี้ยงชีพ จะไปใช้วิธีอื่นนั้นคงจะ ไม่ใช่แม้แต่ ยุคสมัยพุทธกาล ยุคพุทธกาลพระอานนท์เนี่ยทำอาหาร มาถวายพระพุทธองค์พระพุทธองค์ยังตำหนิติเตียนพระอานนท์ ไม่ให้ประกอบอาหารปรุงอาหารด้วยตนเอง นั่นคือยุคสมัยพุทธกาล ที่พระองค์ทรงติเตียนและห้าม ไม่อนุญาต แต่ถ้าอ้างถึงยุคเหตุผลในยุคปัจจุบัน ถ้าจะอ้างเหตุผลในยุคปัจจุบัน คงจะพูดกันอีกเยอะพูดกันอีกมากท่านสาธุชนทั้งหลาย แต่เราไม่พูดแหละ เราจะให้ความหมายเขาภิกษุผู้ขอกัน ขออาหารจากชาวบ้านมาเลี้ยงชีวิต ให้เป็นอยู่ได้ ภิกษุอีกความหมายหนึ่งก็คือ ภิกษุอีกความหมายหนึ่งก็คือผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสาร ภิกษุอีกความหมายหนึ่งคือผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสาร ในวัฏฏะสงสารนี่ก็คือมี สังสารวัฏวัฏฏะสงสารเวียนว่ายตายเกิด ในยมโลกในเทวโลกในมนุษย์โลก แห่งสังขารขันธ์ทั้งหลายที่เวียนว่ายตายเกิดเกิดดับในอารมณ์แห่งสภาวะธรรมทั้งหลายเกิดดับเกิดดับ ตามภาวะของอารมณ์และอุปนิสัยกรรม นี่คำว่าภิกษุ สมณะแปลว่าผู้มีความสงบแล้ว ผู้มีความสงบแล้วแปลว่าสมณะหมายถึงสมณะ สมณะแปลว่าผู้มีความสงบ อะไรสงบสงบอะไรคือกายวาจาใจสงบแล้ว ทางกายก็คือไม่แสดงกิริยาอาการ ลุกลี้ลุกลนกระวนกระวาย กระดากกระเดื่องอะไรมากมาย ประการหนึ่ง ประการต่อไปคือจะไม่ประทุษร้ายทำร้ายบุคคลทั้งหลาย ทางกาย คือภายนอกจะไม่ประทุษร้ายจะไม่ทำร้ายจะไม่มีความรุนแรง ไม่มีความโหดร้ายต่อบุคคลอื่นต่อสรรพสัตว์อื่นต่อสรรพชีวิตทั้งหลาย จะไม่ทำลายบุคคลอื่นสัตว์อื่น โดยเกี่ยวกับวิถีชีวิตสรรพชีวิตสังขารทั้งหลายรูปกายทั้งปวงจะไม่ทำลาย รูปขันธ์ของบุคคลอื่นของจิตวิญญาณอื่นของสัตว์อื่น ไม่ทำร้ายไม่เบียดเบียนมี ไม่เบียดเบียนคือไม่มีการลัก ขโมยไม่มีการทำผิด ทางด้านกามอาราคะกามาโรกีทั้งหลาย ทางรูปกาย วาจาก็คือจะพูดในสิ่งที่เป็นกุศลเท่านั้นเป็นสุภาษิตธรรมเท่านั้น เช่น มีการศึกษาสนทนาเสวนาธรรมแห่งอริยมรรคอริยผลในอริยสัจสี่ ในพรหมจรรย์นี้เพื่อศึกษาและสนทนาเพื่อความรู้แจ้ง เพื่อ พัฒนาจิตวิปัสสนาให้ปรากฏ ในพรหมจรรย์นี้ วาจาเช่นนี้เป็นปิยวาจาเจรจาสัมมาวาจาให้เป็นไปลักษณะอย่างนั้น เรียกว่าวาจาสงบแล้ว สงบกายวาจาใจใจนี้ ต้องมีประธาน จิตใจนี้เป็นใหญ่จิตใจนี้ต้องเป็นประธานคือมีความเป็นใหญ่กว่า สิ่งทั้งหลายอารมณ์ทั้งปวงความคิดทั้งหลาย มีจิตใจเป็นใหญ่ ในหลักของประธานสี่ ให้ระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในจิตใจบาปอันใดที่มีอยู่แล้วในจิตใจ ให้สำรวมระวังพยายามละ บาปนั้น ไปด้วยความเพียร ความพยายามอย่างมีสติ กุศลอันใดบุญกุศลใดธรรมใดที่มีอยู่แล้ว มุ่งมั่นเพียรพยายามพัฒนาและยกระดับจิตพัฒนาปฏิบัติบำเพ็ญเพียรต่อไปให้รุ่งเรืองให้เจริญผลยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่างนี้เป็นต้น เรียกว่า วาจากายวาจาใจอันสงบแล้ว สงบจากบาปทั้งหลาย สงบจากอกุศล ทุจริตทั้งปวง เรียกว่าสมณะ ไม่ คิดไม่มีเจตนาในการที่จะแข่งแย่ง เยื้อแย่ง มีการกล่าวมุ่งร้ายอาฆาตพยาบาทเกลียดโกรธซึ่งกันและกัน ไม่มีการจองล้างจองผลาญ ไม่มี อกุศลที่จะทุจริตต่อกันทำร้ายทำชั่วต่อกัน ทางด้านกายวาจาใจ เรียกว่าสมณะคือผู้สงบแล้ว บรรพชิตคือผู้ที่ยกระดับตนให้พ้นจาก เป็นผู้เหนือเป็นผู้พ้น จาก อกุศลขันธ์ทั้งหลายแล้ว อปุญญาภิสังขาร สังขารละขันธ์เป็นที่เป็นขันธมาร มีขันธ์ห้าเป็นต้น มีจิตอันหลุดพ้นจาก ที่จะถูกครอบงำจาก ขันธมารทั้งหลาย มีจิตได้บรรลุถึงธรรม อันเรียกว่า โสดาปัตติมรรค โสดาปัตติผล สกิทาคามิมรรค สกิทาคามิผล พระอนาคามิมรรค พระอนาคามิผล อรหัตมรรค อรหัตผล บุคคลหรือภิกษุใดที่มีดวงจิตนั้น หยั่งเข้าถึงธรรม อย่างนี้เรียกว่าบรรพชิต เพราะฉะนั้นภิกษุสมณะบรรพชิต ท่านผู้ฟังนั้นคงจะพอเข้าใจ ดังที่อธิบายมาแล้ว ทีนี้เรามาพูดถึงว่า ภิกษุสมณะบรรพชิต ควรจะอยู่ในภาวะแห่งธรรม ธรรมชาติทั้งหลายที่เป็นวิเวก ไม่คลุกคลีหมกมุ่น ด้วยกามาโลกีกามาราคะทั้งหลาย ไม่คลุกคลีหมกมุ่นด้วยหมู่คณะและบุคคลทั้งหลาย ไม่พูดมาก ไม่กินมาก ไม่นอนมาก เจริญความเพียร มีความเพียรเป็นที่ตั้งและสำคัญ มีความเพียรอันสมบูรณ์บริบูรณ์ ทั้งกลางวันและกลางคืน บำเพ็ญภาวนา เจริญสติสมาธิปัญญา อย่างต่อเนื่อง อันเรียกว่าความเพียร เพราะฉะนั้นการปลีกวิเวกก็คือการหลีกปลีกตน นะ ผลักตนหลีกตน ออกจากการคลุกคลี หมู่คณะและบุคคลทั้งหลาย ให้อยู่ในสถานที่ อันไม่วุ่นวาย ไม่ขัดข้อง แล้วบำเพ็ญเพียรภาวนาทางด้านจิตใจ อย่างนี้เรียกว่าปลีกวิเวก การปลีกวิเวกนั้นก็มีกายวิเวก จิตวิเวก มีผลลัพธ์เป็นอุปธิวิเวก กายวิเวกนั้นเราจะหมายถึงทั้ง วิถีชีวิตแห่งการเป็นอยู่ปัจจุบัน คือทางด้านภายนอกคือกาย กายเราหยุดการทำงานทุกอย่าง หยุดการทำกิจทั้งหลาย แล้วไปอยู่ ณ สถานที่อันเรียกว่าสิ่งแวดล้อมอันเหมาะสมสมควรแก่บรรพชิตแก่สมณะแก่ภิกษุ คือสถานที่ไม่วุ่นวายไม่ขัดข้อง จะเป็นป่า เรือนร้าง ถ้ำ ภูผา อันนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับกายวิเวก ไปบำเพ็ญเพียรจิตตภาวนา อันนี้เป็นจิตตวิเวก ให้จิตนั้น มีความสัมพันธ์ใน สติปัฏฐานสี่ กายในกาย จิตในจิต เวทนาในเวทนา ธรรมในธรรม แบบนี้จิตที่บำเพ็ญเพียรมุ่งมั่นอย่างนี้อย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายมีข้อวัดปฏิบัติอันสวยงามอันงดงาม เรียกว่าจิตตวิเวก อุปธิวิเวกคือผลลัพธ์ อันมีสมาธิมีสติมีสมาธิมีปัญญาอันปรากฏมีวิปัสสนาความรู้แจ้งความเข้าใจ รู้แจ้งในคำสอนของพระพุทธองค์ มีความอิ่มเอมปีติ เป็นสุข ในการปลีกวิเวกในการบำเพ็ญเพียรในการ สำรวมระวัง ไม่ให้จิตนั้นตกไปอยู่ในอำนาจแห่ง สังขารขันธ์ทั้งหลายที่จะถูกครอบงำจิตที่หลุดพ้นมีสติมีสมาธิ มีวิปัสสนา เป็น คุณเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจให้มีความสุข สงบ เช่นนี้เรียกว่า อุปธิวิเวก ดังนั้น เรามาฟังเรื่องเหล่านี้แล้วในความหมาย อันเป็นธรรมพรหมจรรย์เกี่ยวกับ นักบวชเกี่ยวกับภิกษุสมณะบรรพชิตและธรรมอันเรียกว่า วิเวกสามมีกายวิเวก จิตวิเวกอุปธิวิเวก สำหรับช่วงนี้เวลานี้วันนี้เพียงแค่นี้ก่อนโอกาสหน้า ก็ฟังกันใหม่เราก็จะมาแสดงธรรม ที่พระพุทธเจ้ากระพือสันติสุขประกาศการตรัสรู้ของพระพุทธองค์แก่สาวกอริยสาวกทั้งหลาย ภิกษุ สมณะ ผู้ศึกษาเล่าเรียนผู้รู้แจ้งในธรรมคำสอนของพระองค์แล้ว ก็ประกาศธรรม รับรองคำสอนของพระพุทธองค์และกระพือสันติสุขให้กับโลกด้วยการประกาศธรรมข้ออันเป็นข้อวัดปฏิบัติแก่ธรรมทั้งหลายแก่พุทธบริษัททั้งปวงแก่ชาวโลกทั้งหลาย และดำรงทรงไว้ซึ่งธรรมและวินัย ขยายข้ออรรถข้อธรรมให้แก่ชาวโลกทั้งหลายได้รับฟัง ให้ได้ฟังในสิ่งที่ไม่เคยฟังสิ่งใดได้เคยฟังแล้วขอให้เขาเหล่านั้น ได้รู้แจ้งเห็นจริงยิ่งยิ่งขึ้นไปดังที่ ได้ พรรณนามา พอสมควรแก่เวลาเพียงแค่นี้ ขอนอบน้อมพระพุทธองค์ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธัง วันทามิธัมมังวันทามิสังฆังวันทามิ พุทธคารวตาธัมมคารวตาสังฆคารวตา ในพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ จงเป็น พุทธบารมีโอบอุ้มสายแสง หนุนส่ง ดำรงพลังให้ดวงจิตนี้ได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ด้วยเถิด